Hello วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย โอ้โห
ที่สวนสาธารณะ
ต้นไม้เต็มเลย สวนสาธารณะหาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เป็นทางผ่านนะ เราจะเข้าเมืองหาดใหญ่ก็เลยแวะตรงนี้สักหน่อยหนึ่งพอไม่ได้มานานแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ตอนตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
โอ้มีของเล่นอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลยสำหรับเด็กๆนะ แต่ว่าตอนนี้เราโตแล้วเป็นพี่แล้วเล่นไม่ได้แล้วสงสัย เออ นี่เป็นสนามเด็กเล่นใช่ไหม แต่เราเข้าไปดูได้อ่ะไป เราลองเดินเข้าไปดูสิ ว่าตอนเด็กๆเมื่อก่อนอ่ะ เรามาเล่นตรงเนี้ย อืม เออ ตอนเล็กๆเนี่ยพี่เดียมาเล่นเลยนะตรงนี้
ภาพอะไรเดี๋ยวภาพไปดูตามก่อน
เออ อยากเล่นอีกไหม เมื่อก่อนมาเล่นกองทรายตรงนี้ด้วยนะรู้สึกเนี่ยกองทรายเนี่ย
ใช่ทำไมมีอะไรเยอะจัง
ใช่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปหลายอย่างกันนะ
มันไม่ใช่ทรายแล้วมันกลายเป็น
ตรงนู้นด้วย ตรงนู้นด้วยของเล่นชิ้นใหญ่เนอะใช่ไหมจำได้หรือเปล่า
จำอะไรไม่ได้เลย
ความจำเสื่อมแล้วใช่ไหมพอโตแล้ว โอ้ตรงนี้อากาศสดชื่นมากนะโอ้โหดูสีต้นไม้ใหญ่มาก ไม่ร้อนเลยนะ อืม
ป้าหนูอยากนั่งตรงนี้
พอ มาอยู่ในนี้เหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยนะ ระวังนะเดินดีๆลองเดินดูสิ
มันไม่หักใช่ไหม
ทดสอบการทรงตัวนะ
อ๋อมันจะหลุดออกมาไหม
ไม่หลุด เดินดีๆนะเดินได้ไหม เออ อุ้ย หวาดเสียวไหมระวังนะอ้าวเดินกลับอีกรอบนึง อ้าวเจ๊ไปทดสอบดูสิไป ง่วงนอนหรือเปล่าเจ๊จะตกไหม เดี๋ยวสิเจ๊จะเดินได้หรือเปล่า เจ๊จะโชว์สเต็ปแล้วนะครับ เจ๊เดินให้ดีนะตกมาแล้วคืออายคนนะ เออ อ๋อเขาทำให้แบบว่าให้ก้าวขาแบบนี้นะสลับซ้ายขวาซ้ายขวาเอาเดินกลับมา เดินกลับมา เดินไม่ถนัดแล้วใช่ไหม เออเราต้องก้าวให้ถูกขานะ ถ้าก้าวผิดก็คือมันต้องไขว้ขาเดินยากนะ เออเห็นไหม โอเคโอ้โหต้นไม้ใหญ่มากเลยเนี่ย อันนู้นเราก็เคยเล่นนะแต่ว่าอันนั้นระวังลื่นนะถ้า
มันเล่นยังไง
เดินไงแต่ว่าระวังลื่นนะเพราะว่าเท้า
เดิน แล้วต้องถอดรอง
ดู เลอะทรายนะมันจะลื่น อันนี้มันจะยากหน่อยนะมันเป็นทางขึ้นไป แต่ตอนเด็กๆนี้เหมือนจะง่ายๆเลยเนาะพอโตขึ้นแล้วมันเหมือนมันจะยากนะ
ขาสั่น
<laughs> หวาดเสียวไหม
เดี๋ยวขาสั่นเลย
ขาสั่นเลยเนาะ
หนูจะนั่งแล้วนะ
เอ้ยระวังนะลูก ตอนเด็กๆนี้เดินแบบชิลๆเลยนะ
ก็เราเด็กอยู่อะ
พอโตขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเดินเดินกลับมาไปที่
โอ้ ย
เดินกลับไปที่รองเท้าของเรา
โอ้ย
เจ๊อ่ะเจ๊จะลองไหมเจ๊ระวังนะถ้าตกลงมาเดี๋ยว อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย เดินดีๆนะลูก
หนูกลัวขาสั่นนะหมดอะ
ใช่ขามันจะสั่นนะเพราะยิ่งโตความกลัวของเรามันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น
ก็ตอนเด็กๆเราไม่ดูหนังอะไรขนาดนั้นไง
ตอนเด็กเราไม่กลัวไงเราสนุกอย่างเดียวตอนเด็กอ่ะ
ก็เราโซนไง
ใส่รองเท้าด้วยนะ
เออทรายติดอะ
นี่โอ้โหตรงนี้ตอนเด็กๆนะที่พี่เดียมาเล่นเนี่ย แต่ตอนนี้โตแล้วก็ให้เด็กตัวเล็กเล่น เออ ต้นไม้เยอะเลย อุ้ยนั่งเรือหวาดเสียว
มันมีแทมเบอรีนด้วย
ใช่ อืมโอ้ต้องใช้เวลาอันนั้นนั่งนานต้องปั่นด้วย ไม่ได้มันต้องมีคนถ่ายคนอะไรแล้วอุปกรณ์
อะไรอ่ะ อยากปั่น
มัน ยาก เพราะเราไม่ได้เอากล้องกันน้ำกันอะไรมานะ
เราก็ไม่ได้เอาไปถ่ายในร้าน
อืม โอ้ไปหนอนไปพี่เดียเราเคยเข้าไปหนอนหรือยังพี่เดีย หนอนตัวใหญ่นะ
ยังไม่เคยเข้า
เหมือนตอนเล็กเข้าไปทีนึงแล้วนะรู้สึกคุ้นๆไปเราเข้าไปที่หนอนดูไหม
เหรอ แม่
เออ อุ้ย เปิดน้ำพุไหม วันเมื่อก่อนเราไปเล่นสเก็ตตรงไหนแล้วมันจะมีตรงนั้นใช่ไหมสเก็ต
สเก็ตอะไรอ่ะ
สเก็ตนั่นโรลเลอร์สเก็ตอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่เป็นลานวงกลมกว้างๆอ่ะ ตอนเด็กๆอ่ะ
มีเหรอเป็นวงกลมเหรอ
ใช่
ลึกไหม
กว้างๆงั้นเป็นวงกลมเป็นลานแบบอย่างเงี้ยที่ว่าไปเล่นสเก็ตนะ
ไหนอ่ะ
นู่นอยู่ทางนู้นต้องเดินไปดูไป
มันร้อนอ่ะ
นี่เราเดินไปตามทางไปเรื่อยๆไปดูสิ ไปย้อนอดีตว่าเมื่อก่อนที่เรามาเราไปเล่นอะไรบ้างอ่ะเจ๊มา ตรงไปเลยนี่ตามทางออกไปทางนี้เลย โอ้ไปแล้วเราไปเดินสะพานด้วยดีกว่าว่าเรายังกล้าเดินอีกไหม
ไม่กล้าเลยแล้ว
เรามาเดินสะพานแขวนด้วยนะ อืม
เปลี่ยนแล้วมั้ง
จำได้อีกไหมเจ๊ไปเดินไปเลย อืม อุ้ยมีดอกไม้อะไรด้วยนั่นแปลกจัง นั่นดอกอะไรอ่ะพี่เดีย ของจริงหรือเปล่านั้น ดอกไม้อ่ะ นั่นไงสีแดงๆนะ ดอกไม้จริงหรือเปล่าหรือว่าดอกไม้ปลอม สีม่วงๆเนี่ย
ไม่รู้
อุ้ยของจริงเนาะ
ไหนอะป๊า
นี่ไงดอกไม้ โอ้ดอกไม้เยอะเลย ก็เหี่ยวแล้ว อยู่ตรงนู้น
ว่าเขาปรับเปลี่ยนแล้วแหละไม่ นี้แหละ
ใช่เขาปรับเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะไม่เหมือนเมื่อก่อนสักหน่อยแล้วโอ้ดอกไม้ตรงนู้นสวยจัง เนาะ อ่ะ นู่นไปทางนู้นสะพานไปเดินข้ามสะพานดีกว่า กล้าเดินไหม เราลองไปเดินสะพานดูสิ
สะพานแล้วถ้ามัน
หนูอยากไปนั่งรถตรงที่
อ่า นั่งเรือเหรอแต่มันต้องปั่นเหนื่อยนะ
ใช่
ไม่เดี๋ยวหนูปั่นเอง
แล้วถ้าเรือมันจมอ่ะเรือมัน
เอออุ้ยมันไปใช่ อ่ะไป
ไม่เป็นไร
ระวังด้วยนะลูก
เรือค่อนตุยหัว
อุ้ย วันนี้แดดดีมากเลย ท้องฟ้าแจ่มใส
แต่หนูว่ามันร้อน
ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยสีคราม
มาข้ามสะพานจริงๆเหรอ
ใช่ ตอนเล็กๆเราก็ข้ามสะพานนี้แหละ
ฟ้าแล้วมันโยกเยกไหม
โยกเยกสิ
ฟ้าไม่ไปก่อนเลยเผื่อมันตกแล้วหนูจะได้ไม่
อุ้ยหวาดเสียวนะ
ฟ้าไปเลยนะอย่าเผื่อมันตกขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวป๊าเดินไปก่อนนะแล้วก็เด็กๆค่อยตามไปนะ
มันจะพังไหมอะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวป๊าเดินไปแล้วเด็กๆเดินตามไปนะ หรือจะเดินตามเจ๊ไปเลย อุ้ยหวาดเสียวตาลาย
บอกว่าห้ามกระโดดกลัว
สะพานรับนั่งแหละ
โอ้ระวังไม้ด้วยนะ
ฟ้าหนูไม่อยากไป
เรามองตรงไปข้างหน้าระวังที่ไม้มันผุๆด้วย
ตกขึ้นไปอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแข็งแรง
ฟ้าหนูไม่ไปได้ไหมอ่ะ
โอ้หวาดเสียวนะยิ่งเดินมันยิ่งโยกเยกโยกเยก โอ้เจ๊เดินไปไกลแล้ว อืม
แล้ว
เออระวังนะไม้มันก็เริ่ม
แล้วน้องยังไม่ยอมเดินมา
น้องอาจจะหวาดเสียวนะเดินไปมันก็โยกเยกไปเรื่อยด้วยนะ อุ้ย เดินต้องจูงมือน้องเลยเดี๋ยวเจ๊ไปพานจะจึงจูงมือน้องมาเดินระวังด้วยนะเพราะว่า ทางมันที่ไม้ผุผุ เออ เออ อืม โอเคไหม
ฟ้ามันโยกเยกอะหนูไม่โอเค
ใช่มันโยกเยกตามแรงของเรานั่นแหละ
ไม่เอาวันหลัง
อ่าสำเร็จแล้วเป็นไงมั่งอู้หนูเขาขี่เรือกันเต็มเลย
อยากขับบ้าง
แต่ว่าน่าจะร้อนนะลูกเห็นไหมเขาไปกองกันอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนไม่ได้เลย
นี่เรามาเล่นตรงนี้นี่
ใช่ ตรงนี้เราก็เคยมาแล้ว
ป้าหนูอยาก
อ่า
นะคะนี่เรามาขับตรงนี้ก็ได้
อยากขับ
อืม อ่ะ
บ้า
ไปทีนี้
ป้าหนูว่าเราเวียนกลับได้ไหมหนูไม่อยากเดินสะพานแล้ว
อู้เราต้องเดินเวียนไปไกลมากเลยนะ
โอเคได้
อยากไปตรงนู้น
อ้อมไปอ่ะไป
หนูไม่อยากเดินสะพานอีกต่อไป
เราต้องเดินไปไกลนะเดินอ้อมไปเลย
เรามานี้ไหม เอ้า ทำไมเขาเรียงหินไม่ครบอ่ะ
อันนี้ ไม่หินมันหลุดไปไง เคยเป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรเหลือบางก้อนเห็นไหมเพราะว่ามันนานมากแล้ว
หินมันหลุดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมมันเหลือน้อยจังอะ
ใช่เมื่อก่อนมันก็เป็นก้อนหินทั้งหมดเลยนั่นแหละ
แล้วมันหายไปไหนหมดทำไมมันถึงหลุดได้อะ
มันหลุดไปแล้วแหละบางที
ใครไปแคะมันอะ
มันหลุดออกมาเองตามธรรมชาติพอนานไป มันสึกกร่อนของมันนะ
อุ้ยป้าหนูอยากเห็นตอนที่มันแบบมันเหลือเต็มอะ
ใช่
โอ้ยอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
อันนี้มันไม่โคลงเคงไงไม่เป็นไร มันไม่โยกเยกนะ
แต่หนูก็กลัวเหมือนกันอ่ะโอ้โห
นี่มันเป็นสะพานปกติ
อยากไปอ่ะ
ถ้าคนที่เขาแบบไม่เกรงใจใครเขาจะไปนั่งตรงนั้นเลย
อืม ได้ อันนี้มันไม่โยกเยกเหมือนสะพานแขวนเมื่อกี้สะพานแขวนมันจะโยกเยก
ทำไมเขาต้องแขวนด้วย
เออ เป็นแลนด์มาร์คสวยงาม ตรงนี้เป็นนั่งพักได้นะ
ว่าอีเป็ด
อุ้ย อ้วนจะจับนกเหรอ นก
ลงมา
โอ้ยนกบินหนีเลยเจ๊ อุ้ยมีปลาด้วยพี่เดียนี่
ไหนอะ
นี่นะเยอะเลย
ไม่มี
นั่นไง
ไหนอ่ะ
อุ้ยนั่นไงมีหลายตัวเลย
ใช่
หน้าเหมือนเดียน
เราโยนอะไรไปให้มันได้ไหม
เราไม่มีอะไรให้มันกินเลยตอนนี้ มีปลาด้วยนะ ไป
หนูเห็นลูกปลาด้วยมันตัวเล็กอยู่เลย
เราจะ ใช่ลูก
เต็มเลย
ปลามีตัวเล็กอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้หนูเห็นปลามันกระโดดขึ้นมาด้วย
เออ ใช่
หนูเห็นปลาตรงนี้
อืม โอเค
ตรงนั้นมันอยู่ที่ดินหนูเห็นมันชัดเจน
สมัยเล็กๆนู่นเราไปนั่งกินข้าวกันตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
ไหน
นั่นน่ะเลยที่ต้นหญ้าต้นที่หญ้าสนามหญ้างั้นนะ สมัยเล็กๆนะ
โอ้
ตอนเล็กอ่ะ
แต่ตอนนี้คันแขก
ใช่
ยากเยอะ
แต่ว่าเราจะเดินกลับทางนี้อ่ะมันก็จะอ้อมไปหน่อยนะ เออ อากาศสดชื่นมากเลยนะ มีต้นไม้เยอะ โอ้ มีนกด้วย
เดินทางนี้เหรอ
ไม่เนี่ยต้องเดินวนนี่ วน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 กลับไปทางนู่น
เฮ้ย
ไกลไหมหรือจะเกินกลับทางสะพานแขวนเหมือนเดิมมันก็ใกล้ดีนะ ฮะ
แล้วทางนี้กับทางนู้นตอนนี้ใครอันไหนไกลกว่ากัน
เออ ก็เหมือนว่าจะทางนู้นใกล้กว่าที่สะพานแขวนว่ะ
หนูกำลังหิว
อืม ไหม
โอ้ย
หนูเห็นมีเขากำลังถ่ายรูปอยู่
เออ
ไม่อยากขับเรือ
ร่มรื่นมากนะ อากาศสดชื่นด้วย หายใจเต็มปอดลูก เพราะว่า ถ้าเข้าเมืองนะ มันมีแต่ควันรถทั้งนั้นเลย นี่เรามาอยู่ในสวนสาธารณะหาดใหญ่ เออ มีต้นไม้ มีน้ำ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
อะไรลูก
มันเดินอยู่
ตัวอะไรเออต้องระวังนะ ดูดีๆด้วยเผื่อมีงูมีอะไร
จิ้งหรีดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
จิ้งหรีดจิ้งเหลน ไปหาพี่มีกัน ระวังรถด้วยนะลูก
เดินมาเพื่ออะไรเนี่ย
เดินมาชมวิวไง อ่า โอเคโอ้โหนู่นมีพระด้วย
ถ้ากินอาหารตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็นั่งได้ ก็มาปิกนิกได้นะถ้าเตรียมเสบียงมาน่ะ
เราไม่ได้พามา
ใช่เราไม่ได้เตรียมเสบียงมาไม่ได้เตรียม เออ
ระวังระวัง ร้อนจัง
หนูมีป้ายสวนสาธารณะนครหาดใหญ่อันใหญ่ด้วยนุขวามือนุ
โอ
โอ้้อันใหญ่เริ่มเลย
คือนครหาดใหญ่
ใช่ โอ้ ระวังนะลูก
อันไหนเนี่ย
อุ้ยมันไกลนะระวังนะระวังล้มด้วยนะ
อันนี้มันจะหล่นไหม
ไม่หล่นหินไม่หล่นแต่ต้องระวังถ้าเราเหยียบนิดเดียวตัวเราจะหล่น
เราต้องขึ้นไปค่ะ
นี่
อุ้ย
เออระวังนะลูก
แล้ว
ระวังด้วยนะคะ
ชึบลงกลับไปกัน อยากนั่งกินข้าวตรงนี้
ใช่นั่งสบายเลยนะตรงนี้เย็นเลย
ตรงนี้สบาย
อยู่ อยู่ใต้ต้นไม้ต้นมะม่วงด้วยระวังด้วย อืม อ๋อ ไปดูซิคุณแม่ของพวกเราทำอะไรอยู่
เขาแอคอยู่
มาแอคอยู่ไปจ้าเอ๋เขาเลย แอบมาถ่ายรูปอีกแล้วคุณแม่เนี่ย
อ่าฮะ
คุณแม่ของพวกเรา
ร้อนไหม
เราไปจ้าเอ๋ไปเข้าเฟรมกับเขาด้วยไป
ไม่เอาเขาถ่ายอยู่
ไปโผล่หน้าน่ะ โอ้ยตรงนี้เป็นก้อนหินลงไปข้างในน้ำเลยนะลูก
มันลึกไหม
ระวังหัวทิ่มนะ
ลึกไหมอ่ะ
โอ้โหตรงนี้สวยนะ
อ่ะมันลึกไหม
ลึกลึกมากเลย อุ้ยเขาเอาก้อนหินมาวางได้ไงเนี่ยเนาะหวาดเสียวก้อนหินมันไม่หล่นลงไป
มันไม่หล่นได้ไงอ่ะ
มันซ้อนกันไปซ้อนกันมา เดินดีๆนะลูก
หนูไม่ไปไม่
เออไม่มานะลูกอันตรายเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวต้นฟ้าหายไปในน้ำนะ
อุ้ย ใช่ โบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย ฟ้าระวังหันหลังกลับไปอีกทีตกน้ำตุ๊บไปแล้วนะ
ใช่
ฟ้าขึ้นมาเหอะ
โอ๊ยขึ้นทางไหนล่ะเนี่ย นี่มันดึงขึ้นไปทางนี้นะ
มาเร็วสิป๊า
อ๋อมีต้นไม้เยอะเลยเนาะต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ป๊าหนูจะตกไหม
ดึงบักขึ้นไปด้วยอึ๊บโอ๊ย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 ขึ้นไม่ได้นะลงไปได้แต่ขึ้นไม่ได้ โอเค นั่นไงสะพานแขวน และนี่ก็คือ หม่ามี้ของพวกเรามาแอบถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ครับ
เขากำลังแอคอยู่
แอปนั่นเหรอแอปเบลเหรอ
ใช่
ไปอยู่แอปกับเขาด้วยไป
ไม่หนูจะนั่งตรงนี้
โอ้เย็นสบายมากเลยโอ้เดียดูต้นไม้นู้นดอกไม้สวยจัง เนาะดอกไม้สวยมากเลย โอ้ดอกไม้สวยมาก โอ้ขึ้นไม่ได้เหรอระวังตกนะ
ก็ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วจะลงยังไงล่ะคะเนี่ย
ลงได้ลงทางนี้
ยืนตากแดดนะลูก
ร้อนจัง
ใช่อย่าไปยืนตากแดดนะคะแดดมันร้อนมากช่วงนี้
ร้อน
เออร้อนอูดอกไม้หนูดอกไม้ชอบแดดมาก
ร้อน
สวยมากเลยดอกไม้
ป้า
ดอกไม้เต็มต้นเลยนะนั่นน่ะ ทั้งต้นเลย
ที่ร่มๆไหม
อุ้ยตรงนู้นก็สวยนะน่าจะเป็นหัวใจแน่เลยนู้นๆเป็นต้นถางต้นไม้เป็นรูปหัวใจเลยนะ
อ๋อ ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
กระถางสีชมพู
สวยมากเลย นี่เขามานั่งเรือกันเต็มไปหมดเลยนะ โอเค
ไปนั่งเรือไปป๊า ป๊าไปนั่งเรือ
ร้อนนะคะ มากลางวันแสกๆเลยนะคะ
ป๊าไปนั่งเรือกัน
เที่ยงเลยนะคะ
มันมีหลังคารุ่นดูส
ตะวันอยู่ตรงใช่แต่ว่ามันก็จะร้อนนะ
ิ
อุ้ยสะดุดท่อประปา <laughs> นี่ทุกคนเดินดูให้ดีนะครับโอ้ยสะดุดเอาต่อท่อประปาซะแล้วเมื่อกี้ อันนี้ไม่ได้นะเพราะว่าถ่ายกลางแดดร้อนๆอ้าวเดินดีๆนะลูกเดินไปถึงนู้นแล้ว
มานั่งเรือเห็นไหมก็ทำ
คุณแม่เดินดีๆนะฮะ ระวังด้วยระวังด้วย เอ้ยเดินเดินเดิน โอ้ยหวาดเสียวนะแต่ว่ามันก็แข็งแรงดีนะสะพานแขวน โอ้นี่กระถางต้นไม้เขาดัดเป็นรูปหัวใจเลย
Wow.
ลอดใต้ซุ้มหัวใจเลย โอ้โหต้นไม้สวยมากเลยหน้าร้อนออกแต่ออกดอกเต็มต้นเลย เพราะว่าตอนเช้าๆนะก็มาวิ่งตรงนี้ได้
ตรงนี้เย็นสบาย
ตรงนี้เย็นถ้าเราอยู่ใต้ต้นไม้ก็จะอากาศเย็นเห็นไหมร่มเงาต้นไม้ใหญ่เห็นไหม
แล้วเราไปกันในตรงนี้กัน
มันฟรี Wi-Fi ด้วยนะ
เออ ใช่
แล้วเขาเอา Wi-Fi มาจากไหน
อืม นู่นไงตรงนั้นไงที่ว่าไปเล่นโรลเลอร์สเก็ตนะ จะถึงแล้วนะที่ว่างๆนะ ไปดูตะจำได้ไหม
ไม่ไหว
อ่ะไป
นะ
อืม
ตรงนี้เขาขายอะไรอ่ะ
หมูเด้งไง
อุ้ยระวังด้วยนะลูก
เราจะไปซื้อน้ำกินได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปกินตอนนู้นอ้าวระวังนะเขานั่งอยู่
มันอยู่แล้ว
โอ้ต้นไม้สวยมากเลยเป็นซุ้มเลย ไป เดินดีๆลูก เออ
เราไปเล่นกันตรงไหนอ่ะ
นั่นไงที่ลานตรงนั้นจำได้ไหม ไอ้ เดี๋ยวที่ว่าจะนึกออกไหม ตอนตัวเล็กๆนะเล่นโรลเลอร์สเก็ตตรงเนี้ย
นี่เหรอ
ใช่ จำได้หรือเปล่า
แล้วเราไม่ตกน้ำเหรอ
แล้วก็วนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วเราไม่ตกน้ำเหรอ
ไม่ตกเพราะว่ามันกว้างอยู่ประมาณนึงอยู่นะ นี่ไง เนี่ยที่มาเล่นโรลเลอร์สเก็ตกันอยู่ตรงเนี้ย เป็นลานกว้างเลย
ป้าไปซื้อน้ำร้านนั้นก่อน
เออ อ่ะเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในเมืองอีกนะ ใช่ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเขาเล่นแบบนั้นเหรอ
ไม่รู้
น่าจะใช่นะมาตาม1 2 3 4 5 6 7เออถ้าว่ามันมีสองอันก็ต้องแบบสองขาไง อ่า มา ขาเดียวแหละหนึ่งนั้นใช่ไหม เออ เออ ใช่ โอเค อืม วันนี้คนมาเยอะนะวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อนวันหยุด
ป้าหนูหิวน้ำ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองหาดใหญ่อีก ไปเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกินกัน
ป้าหนูหิวน้ำอีกแล้ว
โอเคไหม อ่ะบอกผู้ชมเลยว่าเดี๋ยวเราจะไปแล้วอันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันวันนี้
ร้อน
เออวันนี้อากาศร้อนเนาะโอ้ต้นไม้ใหญ่นู้นสวยมากเลยนะลูกดูกิ่งก้านเขาแต่นู่น
โอ้
เหมือนอัศจรรย์เหมือนกับว่าเป็นอะไรแบบ
ไก่จัง
เนาะ เหมือนกับว่ามันเป็นห้องแบบ
แล้วนี่
ซับซ้อนไปมาเลยนะ
ห้องอะไร
นั่นไงเหมือนแบบมันเป็นเหมือนแบบกิ่งก้านเขาน่ะเห็นไหมปะ
เห็น
เนาะเหมือนกับว่ามันสลับซับซ้อนมากสวยงามมาก
ป้าไปซื้อน้ำก่อนได้ไหม
ตาหนูไหม้แล้วปะ
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปที่นู้นทีเดียวเลย
แล้วเขามีน้ำไหมที่นู่น
มีอ่ะไป
ที่ไหนอ่ะ
มีเหรอ
โอเคเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาตอนเช้าหน่อยดีกว่าเพราะตอนนี้มันร้อนมากอ่ะวันนี้ก็ พามาเที่ยวสวนสาธารณะหาดใหญ่กันนะคะ
หมู
โอเค ไปหาพี่มีต่อ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับ บ้านแล้วเราจะขึ้นรถกลับแล้วนะครับ อะไรนี่ตัวอะไรลูก
Care Bear
Care Bear สูงกว่าพี่เดียอีกกับเจเจอะ
ป้าทำไมมันเป็นอย่างนี้ อ่ะ
Care Bear มันดูตัวเล็กนะแต่พอมันนั้นจริงๆแล้วมันสูงกว่าเจอีกนะ เออ เราดูว่ามันเขาตัวเล็กนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาตัวใหญ่นะ เราจะเดินทางออกจาก สวนสาธารณะหาดใหญ่เลยเนาะไปขึ้นรถ แล้วก็เข้าไปในหาดใหญ่กัน
ขึ้นบ้านกับรถขึ้นรถกับบ้าน
ขึ้นบ้านกับรถไม่ใช่
ขึ้นบ้านกับรถ
ขึ้นบ้านเหรอลูก
ขึ้นบ้านกับรถกับรถขึ้นบ้าน
เอออ่ะขึ้นรถนะครับออกเดินทางไปกันต่อ
โอ้ย
อ่ะเปิดดีๆนะ
บ้านกับรถขึ้นรถกับบ้าน มียีราฟด้วย
เปิดดีๆระวังด้วยค่ะ
ร้อนเลยแฮะ
โอเค อ่ะออกเดินทางกันต่อนะครับ
ไปเที่ยว
อ่ะ
โอ้ย
โอเค ปิดได้